เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายนะคะ ในส่วนของตัวอย่างการเขียนบันทึกการอ่านค่ะ นี่คือหน้าตาของบันทึกการอ่านที่ครูให้นักเรียนไปทำนะคะ ให้เลือกมาแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างบันทึกการอ่านของครูนะคะ ครูเลือกเรื่อง ชื่อเรื่องนะคะ ดูแลตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ที่ค้นหานะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ครูก๊อปในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยมาจาก Google นะคะ ถ้าบางคนไม่อยากเขียนเว็บไซต์ให้ละเอียดเหมือนที่ครูยกตัวอย่าง เขียนแค่ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ก็ได้ค่ะ เพราะว่าบันทึกการอ่านในครั้งนี้นะคะ ครูให้เน้นหาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ไม่ได้หาจากในหนังสือเหมือนเมื่อก่อนค่ะ สาระสำคัญนะคะ ครูก็ได้เขียนมาว่า การป้องกันโควิด สิบเก้า ที่สามารถทำได้ง่ายๆ คือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ต้องออกไปพบปะผู้คน และไม่ควรเอามือไปสัมผัสหน้ากากอนามัยขณะที่สวมใส่ หรือถ้าสำหรับใครที่หาหน้ากากอนามัยไม่ได้ ก็สามารถใส่หน้ากากผ้าก็ได้ อย่าลืมล้างมือ ไม่ว่าสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ ค่ะ ในส่วนของสาระสำคัญนี่ ครูได้สรุปจากข้อความเต็ม หมดความเต็มๆมาให้เหลือแค่ไม่กี่บรรทัดนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนทั้งหมดค่ะ การอ่านที่ดีเราต้องอ่านแล้วจับใจความสำคัญนั้นมา แล้วเอามาเขียนนะคะ ให้ครูอ่านแล้วก็เข้าใจ นักเรียนอ่านแล้วก็เข้าใจนั่นเองค่ะ ข้อคิดที่ได้จากการอ่านค่ะ เราควรดูแลตัวเองให้ดี เพื่อไม่ให้ติดโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ การนำไปประยุกต์ใช้ จะสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ดูแลตัวเองช่วงโควิดให้ดีที่สุดค่ะ การทำบันทึกการอ่านในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ก็ครูไม่ได้ให้ใช้หนังสือในการทำ เพราะบางบ้านบางคนเนี่ยหาหนังสือได้ยากใช่ไหมคะ ครูก็เลยให้ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เนื่องจากทุกคนนะคะ มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะ ทำบันทึกการอ่านเสร็จแล้วส่งครูด้วยนะคะเด็กๆ ที่น่ารักน่ารักของครูค่ะ ตัวอย่างการเขียนบันทึกการอ่านก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็หวังว่าจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ครูรออ่านบันทึกการอ่านของทุกคนอยู่นะ อย่าลืมทำมาส่งครูด้วยล่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว